พี่น้องได้ยินเสียงแกแล้วเสียงแกแล้วว่าจนดึกจนดื่นเนาะเห็นอย่งเด้นดึกจนดื่นโอ้ยเนาะจบไปก่อนมือตื้อเลยเปิดแสง สายบักเมฆเฮ้เฮ้เอาไปจืวอพอบลุกเฮ้อไปจืวอพอบนี้นี่อาได้ของหลายนลยเนาะลูกแพ้แอเป็นด้ยควรแพ้แอเ่งาคนหลัเงา ซื้อไปเลยซื uh. Uh. <c ười> ้อไปยังขนาดไม่อย่าขนม่อมาเด็กเรื่อนี่หน่อาเมาหน่อยนึ่กประมาณเพื่อจะจะทำหเกือบายหน่อยมาหน่อยนึ่งนะเออแบ่งแบ่แ่งแบ่่จะได้ให้เมท่าน่อยนะ เอาแต่ย่อขึ้นางองลงนี่แล้วน้องกอยากบอเอาเงินนรเด้อโอ้ยัใจ่ลายค่ไดู้นำมาลงกไม่เอาคิดยังไเด้อไปหับเจ้ายืมเา้าบบ้บ้ยาเด้อบบ้บ่นันนนเนาะเอากเอาเงินไปพอเดียว ก <t "S 2> <A> ินข <half>. ้าวนํากันเ้นป่ะกินข้าวนํากันก่อนบ่มาเป็นหยังน่ะคือกมไว้นน้องลุงฮะานยัแงแงมาค่ะพอดีว่าอันนมวยให้วบเพิ่นเพิ่นอยากเลี้ยงเบียว่าจังซี่ซะเนาะ อยากเลี้ยงแบบเพิ่งแล้วงก็เลไปเพื่อนเพิ่นก็เลยอยากเลี้ยงก็เลยพัฒนาคำเม็นแังบอจริงมาหอตะเวนนหนอมามามาลุงจับกล้องนะโอ้ได้เลยมีอะไรหรอชักหนึ่งขนมยังจะแก้ให้นึ่งโอ้โหได้หลุดด้วนี่โอแมนของเจ้าเด้อ โอ้โหมันมีข้องอันมันมีข้องอะไรอยู่หันมันบนนี้มีแต่ของเก่ในมแคเนมเลยอ่มาเชิญเช้าหน่อยแน่ได้เออเขียวของฝากให้ของฝากอ่าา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 โาาาา้าแสบบาาาาาาา่าา้ให้

เอามั้ยมาขอเจ้าหายกินข้องเขาไว้เ่ยอยากพนมไวยสิพนมมันติดมันติดนี่ลูกกูห้เล่นกับกิ๊กตาเี้ยตก มันบดจืดเลยบดเมกจืดหมูจืดปลาจืดคนปลาบดได้เป็นอยางไกอย่งลายเดือยลายตีกใหญ่เอ๊ะเอ็ะเน็ตเน็ตคือยังไ มิกน้องบอนักนักเลือยวต้องต้องไปวนหัวรอดมีน้องเลยนางมิกกาม่าคือเก่ามิกเบามิก ขับใจเดือยวโอนควยจึควายโซนมีสุขภาพแข็งแรงเอเอ๊ะเอาไว้หนดองเปนลาหารตเหตนเาด้เฮ้ยจะอยู่เือนจบุกทุบเห็ดเผาหวถามเียอกินน่งัหน่งเอออจกควเนาะอย เม่เลยแซ่บวะเม่ขูดว้าขึ้นหอดดิไอุูนคือว่าขาวกระดาษเอ้ยตุ่ยพี่น้องเลยมาเฮือนเลยเอ้อย่าอย่าไปลินอ้าวไปไปไปนอนห้องนี่เฮือนเห็นบ่ห้องนอน

bố mới bố phải bật mưa đi nó ăn gì bố hơi nhìn gì nhìn gì đây phi nông đây hi ครับครับหโอ้เป็นให้หรอครับครับเลยบันให้หรอครับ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 ได้นี่ดีดดองๆ,ๆแล้วบันเด <c oughs> ็กน้อยคนนั้นเข้ากระโดดอยู่บนเตียงกระโดดอยู่บนเตียงกระโดดอยู่บนเตียงตกลงมาแล้วหัวพาดโปะเลยเห็นบ่ตุ่มโอ้ดีใจเลยมาเหมือนกันเลยพี่น้องเอ้ย ตุ่มอ้ตุ่มอ้เปลี่นจะเปลี่ยนอันนี้ก่อนเนี่ยลองก่อนี่น้องเปลี่ยนเลยเปลี่ยนบนลองที่นอน โอ้เหมืนได้รถใหม่ได้นี่ใช่ใช่โอ้โอ้ยังมันถูกขอเนเนอร์ขอเนเนอร์ได้เลยได้ยังไหนมาเนี่ยเบิดเลยนะพ่อเลยกินนมนอนเลกินนะเฮ้ยนอนจะกินนมเมื่อเพื่อเลือกเลือกเองเพื่อนเป็นทนายมันกำลังสนอยู่เด้อพี่น้องเด้อ <ersch> นานกันแล้วกลอนมัน,นอนกันอยู่ก็เลยมาถ่ายอยู่กันเลยโอนได้ื้ออย่างวัวกนไกล้กดอของลูกชายนะแล้วก็ลูกสาวแล้วก็อย่้อัดปูอัดสองอันซึ่งอย่างนี้แล้วก็อันนี้อย่ อืมเห็ดให้ใอยกินเด้อเห็ดให้เจ้ากินเห็ดยไงแกะแล้วก็กินเลยแฉะกินเลยเหรออ้าวปุ๊บก่อนนะบุญมีอะไรครบหมดเนาะก็อุ่นเนาะแลาวก็ลูกชิ้นแกะอ่าทุนี่ก็จะเป็นอ่าสิบนไก่นี่ก็จะเป็น ตีกไก่ตีกไก่อันนี้ก็จะเป็นแหนมเป็นยอให้หมอนมาแล้วจังแบ่งให้เราเผยสีมาตัวแรกนี้พออแล้วเนาะข่ามากลลวบอกอน,น,นี่ก็จะเป็นหอมแดงมา้างหมดอันนั้นไวในในปูกน้ำจุกหนึ่งมื่อซื้อในบักว่าเพิ่มเขาครับปุักฟลย อย่าเบิ่งคลิดจะบอกไปเอามาแอปเปิลอยู่ในหัวแก้วนี่ทหารโอ้เปลี่ยนหัวเสียงหัวใหม่หรือเปล่าเดี๋ยวนี้เปลี่ยนใหม่แล้วเปลี่ยนใหม่เขาบอกยุติแอปเปิลจริงๆครับแอปเปิลแอปเปิลลุงเอ้ยนั่งลุงอันนี้ของนั่งลุงของนันเพื่อนเพื่อนอ้นนี่นะฝากอันลุงลุงเอ้ย Ừ. Ừ. đây à, ừ. à, uh. <cospel> là Apple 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 จำเป็นที่ของอส่วนมากก็จะซื้อของที่ลูกมากนนเบิดไปหลายพันเแลยวนี่นะโอเค okay, พี่น้องคิดนี้ก็ไปก่อนบายบาย